โอ้เย่เราทำสำเร็จแล้วล่ะดูสิเครื่องกดหมากฝรั่งนะเห็นไหมเร็วเข้ามากดกันเลย ฉันได้1อันนะ แล้วฉันจะได้เท่าไหร่นะมาดูกันหมดหลายๆรอบเลยโอ้ว้าวหมากฝรั่งต้อง10อันแน่ งั้นฉันจะได้เท่าไหร่นะมาดูกัน เฮ้ยทำไมหมากฝรั่งอยู่ไหนอะฉันไม่เข้าใจเลยฉันทำทุกอย่างแบบเดียวกันกับพวกเธอนะ นี่เอาหมากฝรั่งมาให้ฉันนะ อ๋อมีบางอย่างผิดปกติแล้วมันพังแล้ว สวัสดีสาวๆพวกเธออยู่ใน challenge อาหาร100ชั้นใครจะโชคดีกว่ากันนะไปดูกันเลยที่ Multi Do โอ้ว้าว เวนดี้เธอได้โดนัทแสนสวย1ชิ้นล่ะ ใช่แล้ว โอ้ว้าวไมลี่เธอได้โดนัทตั้ง10อันแน่แล้วไมลี่กำลังดูอะไรนะ โอ้โหเอมิลี่เธอได้โดนัทตั้ง100ชิ้นแน่ จะกินมันหมดได้ยังไงนะสนใจจัง เธอเริ่มก่อนสิเวนดี้ใช้อันเดียวนะ ฉันได้1อันแต่เป็นโดนัทที่สวยงามมากถ้าเธอชอบโดนัทเหมือนที่ฉันชอบงั้นก็กดไลค์ด้วยนะ อร่อยจังเลยอะโดนัทชิ้นนี้อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลย คำสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไมลี่เธอเริ่มได้แล้วล่ะ โอ้เย่ฉันรอมาตั้งนานนะช่วงเวลานี้ แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ ฉันใส่โดนัททั้งหมดบนนิ้วของฉันแบบนี้ ฉันไม่เคยมีแหวนวงใหญ่แบบนี้มาก่อนเลย เป็นไงล่ะเธอชอบมันไหมตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้หวานแล้วก็อร่อยจังเลยอะ สาวๆอย่าเพิ่งน้ำลายไหลกันสิมันดูอร่อยจริงๆนั่นแหละ โอ๊ย นิ้วของฉันน่ะฉันกัดนิ้วตัวเองเจ็บจังเลย ฉันไม่อยากกินอาหารแล้วเอมิลี่เริ่มได้แล้วจริงเหรอเย้โดนัท100ชิ้นกำลังรอฉันอยู่นะ สาวๆพูดถูกมันอร่อยมากเลย โอ้ฉันรับไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ฉันยังมีให้เราอีกประมาณ90อันแน่ โอ้ฉันเล่นกลไม่เก่งเลยล่ะ เอมิลี่หยุดโยนได้แล้วนะเธอทำให้โดนัทหล่นใส่สาวๆตั้งเยอะนะและพวกเธอก็เต็มด้วย sprinkle หลากสีด้วยแต่พวกเธอดูสวยแล้วก็น่ากินมากเลยอย่าเพิ่งโกรธสิ โทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะงั้นก็มากินด้วยกันสิ อร่อยนะ โอ้ว้าวมันคือลูกโป่งไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงนะ งั้นก็มาเจาะกันเลย โอ้ดูสิข้างในมีจุ๊บจุ๊บล่ะ เจ๋งมากเลย โอ้หวานมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย สาวๆโทษทีนะแต่จุ๊บจุ๊บมีแค่อันเดียวนะแบ่งไม่ได้แล้ว ฉันอยากลองกัดดู โอ้ยฟันของฉันน่ะ ไม่คิดว่าจุ๊บจุ๊บจะแข็งขนาดนี้พอกันทีไม่กินแล้วเธอนี่ตลกจังเลยโอ้ ฉันมีลูกโป่งเหมือนกัน เราต้องระเบิดมันให้เร็วที่สุดแล้วงั้นขอยืมหน่อยนะเธอไม่ต้องการแล้วนี่ เอาเยี่ยมดูสิจุ๊บจุ๊บตั้ง10อันแน่เจ๋งมากเลยเพราะสำหรับคนทั้งกลุ่มแน่ตอนนี้มันทำเล็บเก๋ๆกันเลย เยี่ยมมากเห็นไหมล่ะเธอชอบนิ้วกินได้ของฉันไหม งั้นก็มาลองกันเลยมันต้องอร่อยแน่ๆ โอ้ อร่อยจัง เวนดี้ฉันก็มีเหมือนกันนะ ลูกโป่งนะ นี่มาเจาะเหมือนกันเถอะจะรู้คำตอบ โอ้ว้าว นี่มันจุ๊บจุ๊บตั้ง100 อันแน่ เจ๋งชะมัดเลย ชามนี้กินได้เป็นปีเลยนะ ดูสิเห็นไหมฝนตกเป็นจุ๊บจุ๊บนะ สุดยอดงั้นมาลองกันเลย เอาล่ะ เรามาดำดิ่งสู่โลกจุ๊บจุ๊บกันเลย เธอเป็นอะไรมากไหมอะ ดูเหมือนว่าไมลี่ลืมวิธีกินจุ๊บจุ๊บที่ถูกต้องละ ไมลี่เธอมีทรงผมจุ๊บจุ๊บที่ตลกมากเลยนะ เธอนี่ตลกจังเลย ใช่แล้วมันตลกมากเลยล่ะ โอ้โอมาแล้วพริกแดงสุดเผ็ด เอมิลี่เธอโชคดีมากนะ แค่พริก1 เม็ดกับสปาเกตตี้เต็มจานนะ แต่เวนดี้โชคดีน้อยกว่านะ เวนดี้ไม่ต้องห่วงนะ แค่พริก10 เม็ดเอง ไมลี่แม่จ๋าสปาเกตตี้1 จานกับพริก100 เม็ดใช่ไหมนั่น น่ากลัวสุดๆเลยจะกินมันได้ยังไงนะ งั้นฉันจะเริ่ม ฉันมีแค่พริกแค่เม็ดเดียวเอง มาลองกัน อาจจะไม่เผ็ดก็ได้มั้ง สิ่งที่สำคัญก็ต้องระวังนะ มาลองกัน โอ้ไม่นะ มันเผ็ดมากเลยอะ จริงๆนะ ช่วยฉันด้วย ข้างในของฉันกำลังลุกเป็นไฟนะ โอ้ค่อยยังชั่ว เวนดี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ ไม่จริงนะ ฉันไม่อยากกิน แค่มองก็สยองแล้วอะ ก็ได้ยังไงก็ต้องกินนี่ โอ้ย นี่มันเผ็ด เผ็ดเป็นบ้าเลย นี่มันเลวร้ายที่สุดที่ฉันเคยลองมาเลยผมก็เลอะด้วยอะ เธอหัวเราะทำไมอะไมลี่เธอมีพริก100 เม็ดนะ ไม่ต้องย้ำหรอก งั้น ตอนนี้มาลองกันเลย บางทีฉันจะทนความเผ็ดก็ได้มั้ง สาวๆเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ โอ้ไม่นะ นี่มันเยอะเกินไป เผ็ด เผ็ดจังเลย ฉันรู้สึกได้ถึงความร้อนนะไม่ไหวแล้วเล็บของฉันกำลังไหม้ น่าสงสารนะ เราต้องช่วยเธอแล้วล่ะ แม่สอนว่าเมื่อมีไฟต้องดับด้วยถังดับเพลิงนะ ตอนนี้แหละฉีดไปเยอะๆเลย หยุดนะเวนดี้ หยุดที พอได้แล้วไฟดับแล้วล่ะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ตอนนี้เปียกแล้วก็เลอะเทอะหมดเลยอะเก่งมากเวนดี้ เธอน่าจะเป็นนักดับเพลิงในอนาคตนะ โอ้โห สาวๆโค้กตั้งหลายกระป๋องแน่ เอมิลี่ เธอมีโค้กหนึ่งกระป๋อง น่ากินจังเลยมาลองกัน แต่ว่ามีอะไรผิดปกตินะสิ เปิดไม่ได้นะ เร็วเข้า โอ้ให้ตาย ฉันทำจุกหักเลยอะแล้วจะเปิดฝายังไงล่ะ อ๋อใช่แล้วฉันรู้แล้วล่ะ พ่อฉันสอนวิธีใช้ไขควงด้วยล่ะ ตอนนี้มาจัดการกันเลย รูเดียวก็พอแล้วล่ะ แบบนี้แหละ แล้วน้ำอยู่ที่ไหนอะ โค้กของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ นี่มาอะไรกันเนี่ย อะไรกินแบบนี้ก็ได้ เอมิลี่น่าสงสารจังเลยกินแบบนี้นะ ช่างเถอะถึงตาฉันแล้วล่ะ ฉันมีโค้ก10 กระป๋อง ตอนนี้ฉันจะวางทุกกระป๋องเรียงกันเพื่อให้ดื่มได้ง่ายๆนะ และฉันได้เตรียมสิ่งที่น่าสนใจไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะ เธอเคยเห็นมาก่อนไหมเป็นหลอดเดียวที่มี10 หลอดพร้อมกันนะ เป็นไงล่ะเจ๋งมากเลยใช่ไหม ฉันรู้สึกน้ำที่เข้ามาในคอแล้วล่ะมันสดชื่นมากเลย อร่อยจังเลย เวนดี้เธอเริ่มได้แล้วนะ จริงปะเยี่ยมเลยฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดีแต่จะดื่มยังไงนะ100 กระป๋องอ๋อรู้แล้วล่ะฉันมีไอเดียแล้วล่ะฉันเทโค้กกระป๋องในโถใบใหญ่ๆนะ และตอนนี้ฉันสามารถดื่มโค้กทั้งหมดได้ในครั้งเดียว แบบนี้แหละเทลงไปเลย แล้วก็รอ เหลือกระป๋องสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยแล้วจะเป็นค็อกเทลได้ไงถ้าไม่มีเหล้ามันก็หลอดยักษ์นะ แล้วก็หลอดด้วยใส่ลงไปเลย ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ว้าวอร่อยจังเลยอะ เวนดี้ขอฉันดื่มบ้างได้ไหมอะ ไม่เหรอ ก็ได้ งั้นฉันสอนบทเรียนให้เธอที่เธอตะกะนะดูเหมือนว่าโค้กของเธอยังขาดฟองสบู่อยู่อีกนะงั้นก็มาเติมเมนทอสสักหน่อยดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่นะ มันพุ่งเป็นน้ำพุยักษ์เลยอะโค้กของฉัน รีบหลบเร็วเข้าโค้กถล่มแล้วล่ะ เธอระวังด้วยนะสาวๆ เวนดี้เธอเป็นยังไงบ้างล่ะเธอชอบอาบน้ำด้วยน้ำโค้กไหม ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบนะแต่มันน่าสนุกดีนะ โอ้ว้าวนี่คือพิซซ่าแบบอิตาเลียนงั้นเหรอและชีสชิ้นใหญ่ด้วยนะ ไมลี่เธอได้ที่ขูดจิ๋วแล้วก็ชีสอันเล็กๆละแต่ขนาดมันเหมาะกันมากเลย งั้นก็มาขูดลงไปบนพิซซ่ากันเถอะ เพื่อให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะ ใช่แล้วถึงชีสจะมีแค่นิดเดียวแต่ยังไงพิซซ่าก็อร่อยอยู่ดีนะถึงแม้จะน้อยนิดก็ตามนะงั้นมาลองกันเลย นี่มันดีจังเลยอะอร่อยมาก ถึงจะน้อยก็ตาม เวนดี้หยุดมองได้แล้วเธอรีบกินนะ นี่มันดีมากเลยล่ะฉันอยากลองแล้วล่ะขูดชีสลงไปแบบนี้นี่มันวิเศษมากแล้วก็ถูลงไปบนพิซซ่าเยอะๆเลยคอยดูนะ ใช่แล้วพร้อมแล้วงั้นตอนนี้ก็มาลองกันเลย มันวิเศษและน่ากินสุดๆ อร่อยมากเลยอะ เอมิลี่เธอรออะไรอยู่ล่ะรีบขูดชีสของเธอได้แล้วฉันใหญ่ที่สุดเลยนะ เร็วเข้า พวกเธอในขณะที่เอมิลี่กำลังขูดชีสนั้นบอกพวกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบพิซซ่าแบบไหนกัน หน้าชีสหรือว่าเปปเปอโรนี่ล่ะ ฉันก็ชอบมากนะแต่ว่ามันเหนื่อยมากแล้วล่ะ เมื่อไหร่ชีสจะหมดสักทีนะ เอ้ยเอมิลี่ตื่นสิเธอกำลังทำอะไรนะหลับงั้นเหรอ สาวๆเอมิลี่ผลอยหลับไปแล้วล่ะพวกเธอช่วยจัดการพิซซ่าของเธอได้ไหมล่ะ ดูเหมือนพวกเธอยังหิวอยู่นะฉันรู้งั้นก็รีบหน่อยนะในตอนที่เธอยังหลับอยู่นะ เร็วเข้า โอ้ว้าวชีสเยอะมากเลยเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นชีสเยอะๆแบบนี้บนพิซซ่านะ นี่มันดีจังเลยอะ เห็นด้วยเลยครั้งหน้าเราต้องใส่ชีสเยอะๆบนพิซซ่าแบบนี้อีกนะมันอร่อยสุดๆเลยอยากกินเอง ฉันก็อยากได้เหมือนกัน เอมิลี่รีบตื่นได้แล้วก่อนจะมีอะไรเหลือให้กินนะ ตอนนี้เหมือนจะหมดแล้วล่ะ อะไรกัน พวกเธอกินพิซซ่าของฉันหมดเลยงั้นเหรอไม่เหลือให้สักชิ้นเลยอะ ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกันนะ โอ้โหเอมิลี่นี่มันอะไรกันเนี่ยช็อกโกแลตงั้นเหรอเจ๋งจังเลยกินได้แล้ว นี่มันดีมากเลยอร่อยมากฉันชอบช็อกโกแลตฉันพร้อมกินเป็นมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นด้วย สาวๆโทษทีนะแต่ช็อกโกแลตมันมีน้อยมากเลยแบ่งให้ไม่ได้นะ บอกตามตรงมันอร่อยมาก โอ้ว้าวนั่นสำหรับฉันงั้นเหรอช็อกโกแลต10 แท่งเลยเจ๋งมากตอนนี้จะกินให้หมดเลยอะ แต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ก่อนอื่นฉันจะหักช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็ไปละลายในไมโครเวฟเลย ได้แล้วงั้นก็มาเปิดดู ตอนนี้ฉันได้ช็อกโกแลตเหลวแล้วเห็นไหม เธอสามารถดื่มมันผ่านหลอดได้นะฉันฝันที่ทำแบบนี้มาตลอดเลยอะ มันเหมือนดื่มน้ำผลไม้เลย โอ้ฉันยังมีช็อกโกแลตเหลืออีกแท่งหนึ่งด้วยงั้นก็มาลองกินพร้อมกันดีกว่า กัดช็อกโกแลตคำแล้วก็ดื่มช็อกโกแลตตาม นี่มันอร่อยมากเลยล่ะฉันแนะนำให้ทุกคนกินแบบนี้นะ งั้นตอนนี้ก็ฉันแล้วล่ะ อยู่นี่เองช็อกโกแลต100 ชิ้นของฉันสวยงามมากฉันอยากกินเร็วๆแล้วล่ะกลิ่นหอมมากด้วย ฉันอยากดมมันไปตลอดชีวิตเลยอะช็อกโกแลตที่ฉันชอบโอ้ฉันมีไอเดียแจ่มๆแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะคอยดู ตอนนี้ฉันเอาช็อกโกแลตมาเรียงกันแบบนี้เพื่อสร้างเป็นหอคอยล่ะดูสิ เจ๋งจังเลยอะ ใช่แล้วล่ะฉันอยากกิน แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น นี่ไมลี่อย่าจับของฉันนะ อะไรกันเนี่ย ถ้าเวนดี้ไม่อยากแบ่ง งั้นเธอจะไม่ได้กินช็อกโกแลตเลยฉันมีความคิดชั่วๆแล้วล่ะดึงแผ่นสุดท้ายออกมา อ๋อหอคอยพังแล้วล่ะ ไมลี่เธอตั้งใจทำใช่ไหมอะเธอดึงแผ่นสุดท้ายออกไปทำไม เอมิลี่เอาใจไว้ก่อนนะฉันเข้าใจ เวนดี้หยุดโมโหก่อนดีกว่า เรามาแบ่งช็อกโกแลตให้กับทุกคนดีกว่านะ เย้สาวๆไปกินช็อกโกแลตกันเถอะ โอ้ใช่มันอร่อยมากเลย โอ้ว้าวฮอทดอกเยอะจังเลย เอาล่ะไมลี่เธอเริ่มกินก่อนดีกว่า เธอมีฮอทดอกสุดคลาสสิกกับไส้กรอกถึงชิ้นนะงั้นก็ลองชิมเร็วเข้า อร่อยจังเลยอะมันทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กที่ฉันไปเดินตลาดคนเดินกับแม่ สาวๆ ฉันอิจฉาพวกเธอจังเลย เธอมีไส้กรอกเยอะมากอะ แต่ยังไงฉันก็มีความสุขกับฮอทดอกของฉันอยู่ดีนะ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ววินดี้เริ่ม ในที่สุดฉันมีไส้กรอกตั้ง10 ชิ้นแน่ โอ้ไส้กรอกหล่นหมดเลยอะ ได้ยังไงกันเนี่ย ให้ตาย เหลือแค่ขนมปังเท่านั้นเอง แต่ถึงยังไงไส้กรอก10 อันมันก็มากเกินไปสำหรับฮอทดอกอยู่ดีนะ เอาล่ะ ฉันจะกินแค่ไส้กรอกก็ได้ ส่วนฉันมีไส้กรอก100 อัน ฉันไม่รู้ว่าจะกินยังไงอะแต่ว่ามันสวยดีนะ โอ้ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ใช่แล้วฉันสามารถแทนที่ขนมปังก้อนเล็กๆ ได้ด้วยขนมปังก้อนใหญ่ๆ ได้ เยี่ยมมากเลย ดูสิ ตอนนี้ก็มาจัดวางกันเถอะ เปิดขนมปังแล้วใส่ไส้กรอกทั้งหมดลงไปเลย ฉันจะไม่พลาดแม้แต่อันเดียวแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ปิดขนมปังได้แล้วก็ลอง ไส้กรอกอร่อยจังเลยอะ ถ้าฉันเป็นยักษ์ขนาดเท่านี้คงพอดีเลย เอมิลี่ เธอทำฮอทดอกอันใหญ่มากเลย ฉันนี่ทึ่งไปเลยนะ ที่เธอกินคนเดียวหมดนะ ฉันว่าเอมิลี่เธอได้ลงสมุดคนกินเร็วที่สุดในโลกแน่นอน เจ๋งมากปรบมือให้เอมิลี่ผู้กินจุน้อย เธอสมควรได้รับรางวัล ฉันชอบกินมากนะ เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นกด subscribe ช่อง Multi Do จะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆแบบนี้ อยู่กับเรามีแต่ความสนุกแล้วเจอกันใหม่นะ บาย